เอานะ มีแต่หน่วยเพิ่นเป็นก้อนๆเลย โหดเอาโหดเอาเลย นี่นะ เพิ่นนะมีแต่หน่วยเพิ่นเลยจ้ะ เพิ่นให้ย้อนแสงเนาะ <laughs> เลยเห็นบ่ชัดปานใด
เห็นอยู่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้า มื้อนี้พามาเลาะเก็บบักเดือยไก่เนาะ
แม่นครับผม
เอาไปกินเหนียวเอาไปตำจ้ะพี่น้อง ก็มาพบกันในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569จ้ะ มื้อวานนี่ก็ บ่มีคลิปไปมื้อนึงจ้ะ <laughs> มื้อนี้ก็เลยพามาเลาะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
แม่นครับผม
มาเลาะเบิ่งบักเดือยไก่จ้ะ ไปลุ้นนำกันจ้ะว่าสิมีหรือบ่มี ดกแฮงเนาะ
แม่นครับผม
เก็บจ้ะ
ใส่ถุงมือเก็บ จากถุงมาติดเอาไปกินเมี่ยงก็ได้
แม่น ใส่ถุงมือมาเก็บเลยยางเพิ่นจังบ่ติดมือ ดกแฮงจ้ะ
แม่ก็จะไปใส่มุ้งไว้ครับผม
จักหน่อยเพิ่นเฮิมเนาะ
แม่นครับผม
พุ่นนะเพิ่นก็สิสุกพร้อมกันกับ ไข่มดแดงใหญ่พุ่นล่ะนิดหน่อยว่า
บรรยากาศถึงพระลานก็ร้อนครับพี่น้อง
ร้อนมากดูสิโอ้ย
ยามมื้อเช้าหนาว
อากาศเย็นเลยเมื่อเช้านี้ เห็นบ่ตากล้องชัดบ่
ครับผม
อยากแดดแน่เด้อจ้ะ บีแนมแนม พู้น
สีเพิ่นเริ่มอันนี้แน่เนาะ สีเหลืองแล้วพี่น้อง
ในว่าหันดำอยู่ ในดำจักหน่อย
ตัวนี้เอาไว้กินเมี่ยง
แม่นเอาไปกินเมี่ยง ไปตำก็แซ่บจ้ะ รสชาติจะออกฝาดๆแหน่จักหน่อยแต่ว่าตำใส่มดแดงน่ะ สีส้มๆแน่โอ้ยบ่ฝาดเด้อแซ่บ เอ้าอยู่นี่เฮาคือบ่เอานี่ พี่ เห็นนะ น่าสิย้อนแสงแน่ล่ะจ้ะ เก็บเอาซ้ำพอกินเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> แต่ว่าก็สิเอาหลายเติบอยู่เด้อจ้ะ เออหักออกมาเลยตัวนี้ นี่เบิ่งแน่เพิ่นน่ะ ต้องเอามาเข้าห่มจะสิเห็นชัด โอ้ยใส่ถุงมือเก็บบ่ถนัดเว้ย เก็บทางไหนเอาขึ้นเนาะ อึ๊บ เบิ่งนี่เต็มเลยเด้ เต็มต้นเลยจ้ะ
พี่ดิ ข้างในมีหน่อยสิ
อันนี้ก็มี เทิงก็มีทั้งใต้ก็มี เบิ่งแน่พี่งามพี่เบิ่งแน่ เพิ่นน่ะมีแต่หน่วยเพิ่นเลยจ้ะ เพิ่นให้ย้อนแสงเนาะ <laughs> ก็เลยเห็นบ่ชัดปานใด
เห็นอยู่
เก็บแบบนี้ก็ดีเราบ่ได้ตัดง่าเพิ่นลงเนาะ
แม่นครับผม
ปีหน้าก็ได้เก็บอีก
ไปเก็บอีก ถ้าลุ้นเบิ่งไข่มดแดงกับแม่เพิ่นไปแย่มื้อนี้สิเป็นจั่งใด
แม่ไปแย่ไข่มดแดงมื้อนี้
ถ้าแม่มาเราก็อาจสิได้ไปเลาะหากับแม่เนาะ
จ้า
เก็บสลับไปครับพี่น้อง อดทนรออีกเดือนกว่าๆก็น่าสิได้เก็บ ถ้าฝนมาเร็วเนาะ
เฮ็ดบ่
ว่าปีมันเราก็เก็บช่วงเดือนมีนาครับผม
เต็มตัวก็พฤษภา
แม่นครับผม
ได้เก็บยาวๆ
เมษาพฤษภาเนาะ
จ้ะ เอาอยู่บ่ทางใต้เอาทางใต้นำเนาะ
นี่
อุ้ยเพิ่นน่ะ หน่วยเพิ่น ดูแท้ นี่บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่เด้นี่ ถ้าเพิ่นแก่กว่านี้ก็สิเต็มที่กว่านี้จ้ะ เบิ่งอยู่เบิ่งใน ในดำ ในบ่ทันดำอยู่นะ บ่ทันหาเป็นสีน้ำตาลซ้ำ นี่แล้วก็ มาแต่เช้ากว่านี้ก็สิบ่แดดปานใดดอก
เกือก็ได้ไปส่งนักเรียนครับพี่น้อง เคยดอกมาเนาะ
จ้า
ว่าแต่ว่า
พี่ข้างพี่ ต้นเพิ่นก็คือว่า
ต้นก็บ่ได้ใหญ่เนาะ
อันนี้อยู่ ต้นบ่สูงเนาะเก็บได้ โอ้ย ตำเมียงกินบ่ตำเมียงใส่ของกิน ปีนั้นมีหน่อยท้ายลงแม่ FC เพิ่นถามหาต้นเพิ่นแซว
ก็ได้ส่งไปอยู่นะแม่น้อยเนาะ
จ้ะ
ส่งไปให้แม่ๆเพิ่นว่า สิเอาในไปกาปลูกลองเบิ่ง บ่ได้ถามเพิ่นเนาะว่า ได้ผลบ่เนาะแม่น้อยเนาะ
<laughs> แม่นจ้ะเพราะว่าเราก็บ่เคยปลูกเพราะว่าเพิ่นเป็น ธรรมชาติของเพิ่นเนาะ
แม่น
บ่แม่น พืชนิยมปลูกจ้ะ
แต่ว่าตะกงว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดเป็นก็น่าสิ ออกอยู่ดอกเนาะ
ออกก็สิใช้เวลาหลายปีเด้มิวหน่อยว่าสามเพิ่นสิเป็นหน่วย
แม่นครับผม แต่อยู่นี่เพิ่นก็เก่งของเพิ่นเติบอยู่ขนาดว่ามีแต่หิน
จ้ะเพิ่น เป็นพืชที่แบบ
อยู่นำพระลานเนาะ
มักเกิดนำจั่งซี้เนาะ
มาเกิดนำพระลานครับพี่น้อง
จ้ะ แต่ต้นเพิ่นเบิดเนาะบางต้นก็เป็น หน่วยบางต้นก็บ่หน่วย ได้บ่นี่โอ้คือบ่โดดแท้ นั่งลง
ครับ เดี๋ยวสิให้แม่น้อยเก็บอยู่บ่อนนี้ เก็บกันต่อครับพี่น้อง
พี่พี่พี่ พุ่นน่ะงามแฮง พอมันสุกเพิ่นก็สิ เขียว เขียวกว่านี้แล้วก็มีสีเหลืองนำเนาะ
แม่นครับผม
เดือยไก่เดือยไก่จ้า ดกแฮะต้นนี้ พอได้กินอยู่เนาะ
แม่นครับผม
แม่ๆคนใดเคยกินเพิ่นก็สิรู้โอ้ยแซ่บคือแม่น้อยเก็บ
แม่รอบที่แล้วเพิ่นว่า ทางบ้านแม่นี่หากินบ่ได้แล้วเนาะเพิ่นว่าเนาะ แต่กี้เคยกินอยู่เพิ่นว่า
จั่งใดก็เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแหน่เด้อจ้ะ
ส่วนนี้ก็เป็นคลิปสลับไปนะแม่น้อยเนาะ
ตามเฮ็ดออกเนาะ แม่นจ้ะ เฮาก็หาอยู่หากินบ้านเฮาคันว่ายามแล้งก็แล้งอีหลีเด้บ่มีหยังให้หาเด้นอกจาก หาปูหาปลาเนาะ
แม่นครับผม
ลางเทื่อนี่คันแล้งอีหลีนี่น้ำบกกับปลาก็บ่ค่อยอันนี้แล้วล่ะโอ้ยนี่งามแฮง ว่าน่ะ
จักหน่อยก็ถ้าแม่นมีฝนมาแหน่หน่อยหนึ่งก็ พาไปเบิ่งจีนูนนำแม่น้อยเนาะ
จ้ะ
ระหว่างทางเห็ดออกครับผม
แมงจีนูน
ก่อนเราสิหาเห็ดแต่ละปีเราก็ต้องได้ขุดจีนูนก่อนครับผม
<laughs>
แหย่ไข่มดแดงแหน่ขุดจีนูนแหน่จะค่อยได้เก็บเห็ด
จ้ะ
เห็ดที่เราไปเก็บก็เห็ด
แดงซี่
ฝนแรก
ผึ้งแดงซี่
แม่นเห็ดฝนแรกเนาะ
จ้ะ
เพิ่นออกเต็มตัวอีหลีออกหลายๆแหน่ก็ช่วงเดือนเมษาเข้าหาพฤษภานะครับผม
พฤษภาเลยล่ะ หลายๆเห็ดออก มีหลายต้นอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ช่วงนักเรียนปิดเทอมพอดีเนาะ
จ้ะ เปลี่ยนต้นใหม่ที่ตะกร้องค่ะ ต้น
เด้ แม่น้อย ฝั่งนี้ กล้องเห็นหน่วยใหญ่อยู่เด้
เฮ้ย
ที่เด้ พุ้น <laughs> ข้างในเป็นตากล้องเห็นไว้ หลายนี่
นี่ดิ
ใส่พุ่นนะ เก็บแต่ฝั่งพุ้นเด้ วันนี้มาเก็บฝั่งนี้
ข้างในนี่ พุ้น กดเอาเลย
บ่ฮู้ว่าแต่ละพื้นที่นี่เอิ้นคือกันบ่
จักภาษากลางมันเอิ้นหยังแล้ว
แต่ว่าภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นบักเดือยไก่เนาะ
บักเดือยไก่ โอ้ นี่อยู่จ้ะ เบิ่งแต่ทางพุ้น
ภาษาผู้ไทยเพิ่นเอิ้นว่าอีหยัง
บ่ฮู้แล้ว พี่ๆ มาเบิ่งงาม เห็นบ่ เอานะ มีแต่หน่วยเพิ่นเป็นก้อนๆ เลย อุ้ย ต้นเดียว แต่ว่าก็สิแบ่งไปเก็บต้นไม้นำ <laughs> ไปเบิ่ง เลาะเบิ่งต้นไม้นำเนาะ
แม่นครับผม
ใส่ถุงมือก็ดีไปอย่างนี้ได้ละ โหดเอา โหดเอาเลย จะมีอีกแบบหนึ่งนั้น หน่วยเพิ่นก็สิหลายแบบเนาะ ลางต้นก็หน่วยใหญ่ๆ ปุ่มๆ เลยจ้ะ
มันคือ
คือนิ้วมือนี่
บางต้นก็หน่วยยาวๆ เนาะ
ยาวๆ อันนี้ขนาดกลางเนาะ
แม่นครับผม
บ่น้อยๆ
ยาวๆ บ่ใหญ่ เรียว
จ้ะ นี่
ครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ เก็บต้นไม้นำหน่อยเนาะ
จ้ะ นี่ต้นไม้จ้ะ ใกล้ๆ กัน ดกคือกันตัวนี้ โอ้โห เอาหน่อยได้
ต้นไหนก่อน
ต้นไหนก่อน เพิ่นสุก คันมาบ่ทันเพิ่นก็หล่นเบิดเด้
นี่
นี่บ่
ที่ตรงไหน
นี่ ตั้งแต่เพิ่นสุก เริ่มสิหวานๆ แหน่จักหน่อยก็มีแมงมาเจาะเพิ่นเด้
แม่นครับผม เป็น คือว่าแล้ว <laughs> เนาะแม่น้อย
จ้ะ มันแซ่บเนาะ
แม่น
หวานหอม
แม่น เพิ่นก็มาบินตามปกติเพิ่นนั่นแหละ
โอ้
มันกระดกอยู่ตัวนะ
ดกอยู่ทางใต้ก็มีเห็นบ่ เห็นบ่ ส่ำนี้เพิ่นยังเหลือมาเจาะได้นี่ นี่
เจาะเป็นฮู
แม่น หักก่อนจักบาด พุ้น
พอดีมาส่องเบิ่งฮังมดแดงนำพะลานนำครับผม
แม่นจ้ะ หม่องเฮาเคยแหย่เคยได้เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าบ่ทันได้ไปเบิ่ง เก็บแล้วยังสิไปเบิ่ง เอาทาง
ถ้าให้เพิ่นงามอีหลีต้องมีฝนลงมาใส่เพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะ
ไข่เพิ่นจะตรงเต็มที่
แม่นครับผม เพิ่นได้เห็นตกอยู่ แต่มีข่าวแบบว่าสิตก
บ่แม่นยามเพิ่นเนาะ
สิแม่นอีหลีบ่เนาะ
มาตกอยู่บ้านพี้เด้อ อย่าไปตกอยู่กรุงเทพฯ
มาตกให้แหน่บ่
มาตกให้แหน่
ให้ได้เก็บเห็ดเร็วๆ
จ้ะ
แต่ถ้าตกนี่มีโอกาสได้เก็บไปโลดนี่ครับพี่น้อง
แต่โอ้ย ตกอย่างต่ำอาทิตย์พุ้นเด้
แม่น
เห็ดน่ะ
แต่มันก็ต้องถิ่มไว้อีกเป็นอาทิตย์
แม่น
อุณหภูมิได้คือเก่าเพิ่นจั่งสิได้เก็บ
นี่ โอ้ย นั่งเก็บเลย
เก็บแบบ
ชิวๆๆ
ชิว
นั่งพับเพียบเก็บเลย เอาบ่ตากล้อง ได้แน่เลยเด้ พอแล้วบ่
เก็บอีก
เอาอีก
แม่น
แต่เธอมีผู้อยากนำ
แม่นครับผม ตำเมี่ยงนี่แซ่บเลยพี่น้อง
เดี๋ยวลุกก่อน
กันต่อครับผม
เอามุมไกลให้แม่ใหญ่เบิ่งก็ได้ว่าต้น
นี่ต้นเพิ่นสิประมาณส่ำนี้
เป็นแบบใด ลักษณะแบบใด
ครับพี่น้อง
หญ้าเพิ่นสิมักแตกลงมาเนาะ
แม่น
บางต้นก็สูงสูง
แต่ว่าต้นส่วนมากก็บ่ได้สูงแฮงปานใด ประมาณส่ำนี้ครับพี่น้อง
จ้ะ หม่องเฮามาเก็บ
ต้นก็น้อยๆ นี่แหละเนาะ
อยู่ใกล้ๆ กันจ้ะ
แต่ว่าหากดกครับพี่น้อง
ถือว่าดกเด้
ออกทุกกิ่งทุกงาเนาะ
แม่นจ้ะ มีทุกงาเลยออกมา
คือน้อยแท้ต้น
เดี๋ยวเอา ต้นนั้นเป็นบ่
ใช่
โอ้โห
เพิ่นเป็นอยู่เด้แต่มีหน่วยเหลืองๆแมงเจาะเพิ่นหรือจั่งใด
แม่งเจาะบ่ทันได้สุกดอกไปมาเบิ่งพี่เบิ่งติล่ะ มันก็แม่นเป็นพุ่มเป็นพุ่มน่ะแม่นเบิดจ้ะ
พูดทั้งเพิ่นก็แม่นๆหมดล่ะพี่น้องแต่ก็บ่ได้ออกทุกต้นเด้
จ้ะ
บางต้นก็ออกบางต้นก็บ่ออกครับผม
ต้นนี้คือหน่วยหน่อยแท้อู้ดกแฮงแต่ว่าหน่วยหน่อยเบิ่งมา
นี่กำลังเป็นอันนี้เนาะ นี่ๆๆพี่น้องเบิ่งแหน่
นี่ โตบ่ทันใหญ่เนาะ
แม่นนี่
เอ๊ะ
ดอกเพิ่นกำลังอันนี้ก็มี
ฝุ่นเข้าตา นี่ เตรียมสิจ่อหน่วยเลยนี่
แม่น
แม่นเบิดเลย
เด้ฟังพี่เด้ ฟังรถเราพี่
รถ ตัวนี้เห็นหน่วยยาวเห็นบ่บัดนี้
มาคือกัน
จ้ะ
แล้วต้นสิบ่คือกันเลย
อู้พี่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  พี่ตรงนี้โอ้ย เห็นบ่ เป็นก้อนเลยเนาะ ดกมาก
พี่เด้ทางใต้
อืม
ขนาดว่าต้นนี้แฮ่ง บ่ได้มีงาหลายคือต้นเราเก็บว่างหั้นเนาะ
จ้ะ
ต้นนี้เพิ่นขึ้นสูงบ่ได้ งาบ่ได้ลงมาคือต้นนั้นเนาะ
จ้ะ ฮึบ
แต่ไกลคือกันแต่ว่าคนละพันธุ์บ่ บ่น่านะ <laughs> เนาะ
นี่เบิ่ง
โอ้ ตำเมี่ยง หัวสิงไคครับพี่น้อง
จ้ะตัวนี้
เมี่ยงตะไคร้เนาะ
เมียงข่าเมียงหัวสิงไค
แซ่บ
อ่ะพอแล้วเนาะ
แม่นครับผม
หลายเติบแล้วเครื่องตาล่ะ
เก็บไว้ถ้ากินสุกนำแหน่ เพิ่นเดี๋ยวจะพาไปสรุปผลงานครับผม
แม่นเบิดเด้อจ้ะพี่ พี่ พี่
ตัวนี้เหลือง
บอกมาเบิ่งพี่พี่
นี่นะสีเหลืองแดดครับพี่น้องบ่ได้สุกเด้
แม่พี่เจ้าก็ เบิ่งเบิ่งอะนี่สองนี่ดกแฮงนี่เบิ่งนี่ พู้
อืม
งานี่เออ หลายจ้ะพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ
ครับพี่น้อง ก็สิได้พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม
แม่นจ้า
ไปเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม
<laughs> เก็บได้ไกลเหมือนนี้เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ
ก็ซ้ำเรากินหมดครับพี่น้อง
แม่นได้เครื่องตาเลยนี่ตาหน่อย คันแม่นเฮ็ดก็ได้เป็น2 โล3 โลพุ่นเด้อนี่คันเฮ็ดละโงกเต็มตานี่ <laughs> กะหมานอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นแล่นหนีบ่ได้เนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
ก็ถือว่าดกจ้ะ แม่น้อยก็มาเลาะเบิ่งนำ บัดถ้า บัดยาม แม่น มาเลาะเบิ่งฮังมดแดงนำ แล้วก็มาเบิ่ง สมมุติว่าเพิ่นแก่เพิ่นสุกจั่งซี้ เฮาก็สิได้คิดพ้อตัวละเนาะ
แม่นครับผม
ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะนี่ พอได้กินอยู่จ้ะ บ้านแม่น้อยก็ยังพอมีอยู่เนาะ บางพื้นที่ก็เบิดไปแล้วจ้ะ แม่ๆ เอฟซีเพิ่นว่าบ้านแม่บ่มีแล้วเด้อ เพิ่นว่า บ้านแม่น้อยยังพอมี พอได้เก็บ พอได้กินอยู่จ้ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ถ้าเพิ่นแก่ เพิ่นแก่ เพิ่นสุก เพิ่นเหิมๆ เนาะ
แม่นครับผม
แม่น้อยก็สิจัดส่งไปให้ประมาณมื้อสองมื้อก็พอดีสุกจ้ะ หมานในมื้อนี้ก็สิได้พากลับบ้านจ้า จ้า มื้อนี้แม่น้อยพามาเปลี่ยนบรรยากาศ พามาเก็บเดือยไก่ป่า ออกปีละหนึ่งครั้งคือกันนะเนาะ ตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
ออกเฉพาะในช่วงนี้เลยจ้ะ ในช่วงอื่นๆ ก็บ่มี ก็ตามฤดูกาลเพิ่นจ้ะ
บ้านเฮาก็ยังถือว่าสมบูรณ์อยู่เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแหน่เด้อจ้า หมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้า ขอบคุณเอฟซีทุกๆ ท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกๆ การติดตามจ้า เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าว่าหมิวน้อยสิพาไปหาหยัง สิโชคสิหมานอีหยังแหน่จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม